อ่า นี่นะคะ คือสถานที่นะคะที่พวกเรามาอยู่ทุกวันนะคะ ดูค่ะ ใต้ตึกใหม่ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะอยู่ไหนเอ่ย นี่ใครนะอ่ะอืมนี่เอง โอ้โห จะไปกันนะคะ อ่านี่แหละกลุ่มนั้นหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่ากลุ่มนี้ กลุ่มไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 เป็ดมาอยู่นี่นะเมื่อไหร่ <laughs> นั่น Amazing Thailand ค่ะ ผมทำการสัมภาษณ์ดูนะคะ ส่งมือหน่อย ดูสิคะ นี่ค่ะ มาตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่โรงอาหารอยู่เลย
เลยคุยกันนะคะเออ เราจะไปดูเนี่ย
ตามค่ะ ราชสีห์หัวฟู
แหม
ปล่อยมันไปค่ะ
เรามาดูที่การก่อสร้างกัน มาดูนี่ดูคนก่อสร้าง
นั่น พาชมคณะทัวร์ พาเข้าป่า มันจะลากเราไปข่มขืนค่ะ ระวังค่ะ อ๋อ ทำการต่อเติมหัว
อ่าเรียบร้อยนะคะ เออแค่ชม
อ๋อ นี่การต่อเติมตึกนะคะ อย่าสนใจค่ะ มันพาเรามาร้อน
ชมแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก
เกรียนค่ะ ยังโสดสิ ยังโสด
You so so you you so so
ถอยหลัง
ไม่เอา
แม่มึงเยี่ยวไว้อะ
น้ำมันไม่ใช่ยูกู
ยกขาเยี่ยวก็บอกเขาไปสิ แหมไม่ต้องมาเขินเนี่ยค่ะเรื่องจริง
จ้ะ เกิดเรียบ
อ่า
So so
ขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ย ขอเสียงหน่อย เฮ้ย ขอเสียงหน่อย วี่กูทำเอฟเฟกต์ก็ได้
มาถ่ายมา ลงไปมั่งเลยเป๊ะ
ไปเปิดแล้ว เออนี่ค่ะเสียยานะคะ แล้วก็ เออ มาดูนี่กันอ่ะ คนกลุ่มบีบอยกัน ตามมาเร็ว มานี่ เมย์อย่าดื้อนี่
นี่คือจะเดินไปถึงเมื่อไหร่คะ
เรื่องเนี่ย
กูอายเขาแล้วนะ
เสียงอายเลย
กูอายเขาแล้วนะ แล้วตกลงมึงจะให้กูเลิกได้ยัง
ไม่
มึงจะเดินไปถึงไหน มึงเดินแค่นี้มึงอย่าเดินเลยดีกว่าไหม ฮะ มามามาหลังอีเดียหลังอีเดีย
จบ